นี่นะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดนะคะ ก็คือเป็ดผัดกะเพราควายนะคะ และก่อนที่เราจะผัดนะคะแม่อ้อยต้องนำเป็ดเนี่ยค่ะ มารวนเขาให้แห้งก่อนนะคะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ แล้วเป็ดเราจะไม่มีกลิ่นเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอคั่วเขาให้แห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เป็ดของเราก็แห้งแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะตักพักไว้ก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อเป็ดล้วนนะคะ แล้วก็แม่อ้อยมีไข่อ่อนด้วยนะคะ โอเค ใช้เตาถ่านนะคะ วันนี้ที่แม่อ้อยทำกับข้าวนะคะ มาทำนอกบ้านค่ะ เพราะว่ามันทำกระทะใหญ่แล้วเวลาผัดนี่มันจะฉุนทั่วบ้านเลยค่ะ ก็เลยออกมาทำครัวนอกบ้านท่ามกลางสายฝนนะคะ วันนี้ ใช้กระทะใบเดิมนะคะ แม่อ้อยใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เครื่องนะคะ แม่อ้อยใช้กระเทียมสองขีด พริกสองขีดนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอผัดกระเทียม พริกกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ นี้เราจะมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ น้ำมันหอยสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวสามค่ะ แซ่บนัวด้วยตัวนี้นะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ เป็ดที่เราลวนไว้นะคะ จนแห้งเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับการผัดให้อร่อยนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาใส่ตัวกะเพราควายไปเลยค่ะ กะเพราควายหรือว่าใบยี่หร่านั่นเองนะคะ แม่อ้อยก็จัดมาเป็นสวนเลยค่ะ ถ้าไหนใบใหญ่เราก็จะหั่นนะคะ อันนี้เราปลูกใช้เองค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูนิดนึงนะคะ คลุกข้าวสวยร้อนๆเนี่ยโห อร่อยได้ใจเลยค่ะ แบบแซ่บถึงใจเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ หอมหอม เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ